โควิด สิบเก้า เป็นอักษรย่อที่องค์การอนามัยโลกประกาศให้ใช้ในการเรียกชื่อโรคใหม่ ซึ่งมาจากชื่อเต็มว่า โคโรนาไวรัสดิซีส สองพันสิบเก้า ซึ่งมีความหมายว่าเป็นโรคติดต่อที่มีการกระจายไปทั่วโลกในปีคศสองพันสิบเก้า ต้นกำเนิดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เชื่อว่ามาจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งชื่อค้างคาวมงกุฎเทาแดง โดยมีถิ่นอาศัยในถ้ำหินปูน ป่าดิบชื้น พิสูจน์ได้จากการถอดรหัสพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งเมื่อเทียบเคียงรหัสพันธุกรรมของเชื้อในค้างคาวมงกุฎเทาแดง และในมนุษย์พบว่ามีความคล้ายคลึงกันร้อยละ เก้าสิบหก การก่อกำเนิดการกระจายเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากสัตว์สู่คน พบหลักฐานที่แรกในประเทศจีน ในตลาดสดเมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย ในช่วงปลายปีคศสองพันสิบเก้า โดยทางการจีนออกแถลงการณ์ว่าเดิมทีไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ถูกค้นพบจากสัตว์ โดยเป็นสัตว์ที่มีการติดเชื้อไวรัสนี้แล้ว คนอยู่ใกล้เคียงคลุกคลีกับสัตว์เหล่านี้ก็ติดเชื้อไวรัสมาอีกที โควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เป็นโรคที่มีอุบัติการณ์ใหม่ในช่วงปลายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ ซาร์สคอฟทู หรือโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยไวรัสชนิดนี้จะก่อให้เกิดปอดอักเสบรุนแรงอย่างเฉียบพลัน ลักษณะอาการของผู้ป่วยโดยทั่วไปได้แก่ มีไข้ ไอ เจ็บคอ และหายใจหอบเหนื่อยเป็นต้น นับตั้งแต่มีรายงานผู้ป่วยรายแรกเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากเมืองอู่ฮั่นในประเทศจีน จนถึงปัจจุบัน ณ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสไปทั่วโลก โดยพบผู้ป่วยแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้านแปดแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบหก คน และยังมีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อมากกว่า สี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า คน อย่างไรก็ตามการแพร่ระบาดในครั้งนี้ยังไม่มีแนวโน้มจะลดลงไปแต่อย่างใด ดังนั้นในทุกภูมิภาคทั่วโลกจึงมีมาตรการทางสังคมที่เปลี่ยนไป ซึ่งไม่แม้แต่ประเทศไทย โดยมีหลักการในการป้องกันการแพร่ระบาดกระจายเชื้อไวรัสโคโรนาได้แก่ การเพิ่มระยะห่างทางสังคม การล้างมือบ่อยๆ และการสวมใส่หน้ากากป้องกันตนเอง อีกทั้งยังส่งเสริมให้ทำงานที่บ้าน ผลกระทบในครั้งนี้ส่งผลทั้งทางตรงและทางอ้อม ต่อระบบเศรษฐกิจและสังคม ปัจจุบันการต่อสู้กับไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังมีการเรียนรู้และดำเนินการควบคู่กันไป เนื่องจากยังไม่มีสูตรสำเร็จในการกำจัดเชื้อไวรัสชนิดนี้อย่างถาวร แต่อีกไม่นานด้วยองค์ความรู้และเทคโนโลยีของโลกในยุคปัจจุบัน จะสามารถจัดการปัญหาดังกล่าวได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ต้องใช้เวลา ความไม่มั่นคงของรัฐอันเกิดจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ความมั่นคงคือ การเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนที่มีความสอดคล้องกับบริบทของสังคมไทย และบทบรรทัดฐานสากล โดยมุ่งเน้นให้คนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา มีความปลอดภัย มีรายได้เพียงพอ ได้รับโอกาส สิทธิ ความเสมอภาค มีความตระหนักเข้าใจในปัญหา และภัยความมั่นคงสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาส่วนรวมได้ จะส่งเสริมให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข และสังคมมีความเข้มแข็ง มาตรการทางกฎหมายที่นำมาใช้ในการเฝ้าระวังกับบทบาทและอำนาจหน้าที่ของฝ่ายปกครอง จากข้อมูลในราชกิจจานุเบกษา ประเทศไทยเข้าสู่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน จากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และขยายเวลาบังคับใช้ออกไปเรื่อยๆ ล่าสุดคือครั้งที่ สามสิบ ที่มีระยะเวลาถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การบังคับใช้พรกฉุกเฉิน มีใจความสำคัญ มุ่งจำกัดการเคลื่อนย้ายเดินทาง เพื่อลดการติดต่อสัมผัสระหว่างกัน ลดการรวมกลุ่มของบุคคล เร่งรัดมาตรการด้านการป้องกันและควบคุมโรค การรักษาพยาบาล การห้ามชุมนุม และการฉีดวัคซีนเพื่อลดความรุนแรงของโรค ภายใต้อำนาจตามมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันมีทั้งหมด สามสิบ ฉบับ หนึ่ง การปรับปรุงเขตพื้นที่จังหวัดตามพื้นที่สถานการณ์ ให้ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีคำสั่งปรับปรุงเขตพื้นที่จังหวัดมีจำแนกตามเขตพื้นที่ สอง การขยายระยะเวลาการบังคับใช้มาตรการสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดเพื่อการชะลอและลดแนวโน้มความรุนแรงของการแพร่ระบาดที่จะเกิดขึ้นจากการประเมินสถานการณ์ของฝ่ายสาธารณสุข ซึ่งเห็นสมควรให้ดำเนินการตามมาตรการเพื่อมุ่งจำกัดการเคลื่อนย้ายและการรวมกลุ่มของบุคคล การลดและจำกัดการเคลื่อนย้ายการเดินทาง การห้ามออกนอกเคหสถานในระหว่างเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น สาม ห้ามจัดกิจกรรมมีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค ห้ามจัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มกันของบุคคล เพื่อลดความเสี่ยงการติดต่อสัมผัสกันที่สามารถแพร่โรคได้ เว้นแต่เป็นกรณีที่ได้รับอนุญาต สี่ การปรับมาตรการควบคุมแบบบูรณาการเร่งด่วนสำหรับสถานที่ กิจการหรือกิจกรรมที่มีความเสี่ยง เพื่อเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการดำรงชีวิต ห้า มาตรการเพื่อการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดในกลุ่มแรงงานก่อสร้างทั่วราชอาณาจักร เพื่อประโยชน์ในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มแรงงานก่อสร้าง หก มาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดในกลุ่มแรงงานในสถานประกอบการกิจการและโรงงานทั่วราชอาณาจักร ให้พนักงานเจ้าหน้าที่และเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อดำเนินการตรวจสอบ กำกับดูแล ประเมินผลการปฏิบัติ และให้ข้อเสนอแนะต่อผู้ประกอบการหรือผู้รับผิดชอบในสถานประกอบการกิจการหรือโรงงาน ในการยกระดับมาตรฐานการปฏิบัติด้านสาธารณสุข และสถานประกอบกิจการหรือโรงงาน และมาตรการการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า มาตรการทางกฎหมายจึงถือเป็นมาตรการสำคัญในการดูแลป้องกันการแพร่ระบาดที่รัฐบาลจะต้องบังคับใช้ และเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบ ถือปฏิบัติและให้ความร่วมมืออย่างเคร่งครัดต่อเจ้าพนักงาน เพราะหากไม่มีมาตรการทางกฎหมายควบคุมดูแล อาจก่อให้เกิดการปกปิดข้อมูล ไม่ให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูล ไม่ให้ความร่วมมือในการตรวจรักษา เกิดจากการประกอบกิจการในลักษณะต่างๆ ที่มีการรวมตัวกันของประชาชน หรือการชุมนุมเกิดขึ้นได้จะยิ่งทำให้การแพร่ระบาดมากขึ้น จนไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งจะส่งผลร้ายแรงตามมาทั้งต่อความปลอดภัยของประชาชนโดยรวม รวมถึงผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สาเหตุจากโควิด สิบเก้า ที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทย ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สหรัฐและจีนจะยังคงแย่งชิงการมีบทบาทในด้านความสัมพันธ์กับไทย อย่างไรก็ตาม มีแนวโน้มที่จีนจะสามารถเข้ามาเพิ่มระดับความสัมพันธ์กับไทยได้เร็วกว่า เนื่องจากสถานการณ์ภายในจีนที่คลี่คลาย พร้อมทั้งการมีมาตรการช่วยเหลือไทยในด้านทางการแพทย์ เพื่อรับมือกับการแพร่ระบาด ในขณะที่สหรัฐอาจจะต้องอาศัยเวลาระยะหนึ่งในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงภายในประเทศ ประเด็นโรคระบาดจะกลายเป็นวาระสำคัญอย่างมากของประชาคมระหว่างประเทศ ซึ่งไทยควรพิจารณาแสวงหาจุดยืน และการดำเนินการที่มีท่าทีเป็นประโยชน์ ซึ่งจะเอื้อให้ไทยสามารถมีบทบาทในการผลักดันประเด็นดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด ด้านเศรษฐกิจ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบให้สถานการณ์เศรษฐกิจทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยต้องหยุดชะงัก แม้ภาครัฐจะมีการเปิดตัวแพ็กเกจทางเศรษฐกิจ ซึ่งคาดว่าจะมีออกมาเพิ่มเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อทางเศรษฐกิจ แต่เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยก็ได้รับความเสียหายอย่างมาก สร้างผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาคอุตสาหกรรมหลักๆ เช่น การท่องเที่ยว สายการบิน รวมถึงกิจการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หนึ่งในมาตรการทางเศรษฐกิจ อนุมัติให้กระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทย ใช้วงเงินกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท ในการให้สินเชื่อเพื่อดูแลและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม ชุดมาตรการดูแลและเยียวยาได้แก่ สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ มาตรการพักชำระหนี้และขยายเวลาชำระภาษีพิเศษสำหรับผู้ประกอบการและ เอส เอ็ม อี เงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน สำหรับแรงงานนอกระบบ ลูกจ้าง แรงงานชั่วคราว หรืออาชีพอิสระ และเงินกองทุนประกันสังคม สำหรับเยียวยาแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคม ด้านการศึกษา การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ส่งผลให้นักเรียนไทยกว่า สิบห้า ล้านคนต้องหยุดเรียนไปจนถึงเดือนกรกฎาคม หมายความว่านักเรียนไทยจะไม่ได้เรียนเป็นเวลา หนึ่งในสามของปีการศึกษา แม้กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายที่จะยกเลิกวันหยุดเพื่อชดเชยเวลาเรียนที่หายไป แต่การขาดเรียนสะสมก็ย่อมส่งผลกระทบต่อตัวนักเรียนในระยะยาว และเมื่อถึงเวลานั้น ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม รวมถึงทุกหน่วยงานของไทย จะดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อลดผลกระทบเชิงลบที่จะเกิดขึ้นกับเยาวชนของชาติ ไม่เช่นนั้นแล้ว ประเทศไทยอาจได้รับผลกระทบเชิงลบอย่างมหาศาลในอนาคต ด้านสาธารณสุข ผลสำเร็จที่ผ่านมาของประเทศไทยในการป้องกัน ควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อโควิดเกิดจากประชาชนร่วมมือร่วมใจกันได้ดีมาตลอด แต่ขณะนี้ระบบสาธารณสุขสังคมได้พังทลาย เพราะความหย่อนของภาครัฐที่ไม่มีการควบคุมกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ระบาดรอบแรกจากสนามมวย รอบสองจากการนำเข้าแรงงานเพื่อนบ้าน และรอบสามจากสถานบันเทิงย่านทองหล่อและอื่นๆ ทุกๆรอบเป็นความไม่รับผิดชอบของกลุ่มผู้มีอิทธิพลเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ประชาชนส่วนมากที่ร่วมใจกันดูแลตนเองชุมชนมาโดยตลอดต้องรับผลกระทบที่เกิดขึ้น